ทำอะไร ไม่ต้องไม่มาดิมาดิมาดิเอามาตาแล้วมาดิมาดิมาดิมาตาแล้วมาดิ กล้าเปล่าอย่างนี้กล้าเปล่าอย่างนี้กล้าเปล่า กล้าเปล่าอย่างเงี้ยกล้าเปล่า เอาหมอตายอ๋ออ๋อเอาอุ้ยอุ้ย หนีไปไหนเรา <laughs> อ๋อนี่นี่นี่เอาหนีหนีดูหนีดูหนีดิ ดูมันหนีดิดูมันหนีดิ <laughs> อะไรอ่ะสปาย มาดิ นี่โดนโดนหมดตี้ โอเค อะไรกูเห็นเว้ย <laughs> มาดิ โอ้ไม่ตายวะถึกมาก มาดิไมโลมันติน นี่โดน สวัสดีครับทุกคนผมใส่ใจนะครับ เราอยู่กันในเกมสีทั่วไปสอนเหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาทำตามคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ น้องขอ เป็นตัวนี้มา นี่ Heavy แล้วก็เซตตามนี้เลย3อย่าง โอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นไงไปเลย เหมือนปืนนี้มันจะไม่มีกระสุนใช่ป่ะกระสุนมันจะเป็นเลือดเราเอง ถ้าเรายิ่งยิง เราก็จะตายจะไม่มีหมอฮิวอ่ะ <laughs> มาดิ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  ตายตายเอ้ยหลังเพื่อนหลัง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  ใครวะ โอเคหมอมาหมอ อุ้ยยิงเยอะไม่ได้อ่ะจะตายอ่ะ <laughs> มาแล้ว โอ้โห นี่ไงมันเลยมาคู่กับช็อกโกแลตนี่ไง เอาไว้กินเพิ่มเลือด นี่โดนกูอุ้ยอุ้ย กินก่อนกินก่อนนี่งำงำ แป๊บเดียวแป๊บเดียวใจเย็นใจเย็น มาแล้วมา ไปไหน ทำอะไรทำอะไร เฮ้ย มาดิ Heavy Engineer หรอไม่ต้องสร้างมีทำไม หมอมาหมอมาเพมอะเฮ้ยใครวะ เฮ้ยอะไรอะ นี่ไง อะไร spy มาดิ เฮ้ยไม่ตายวะ มาดิหมอ ดักหน้าบ้านดักหน้าบ้านเออ หมอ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  เอา เต็มกระบาลเลยหมอ โอเค ไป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  โอ้ยหมอเยอะมากอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยระวังระวังสปายนะหมอ โอเค ระแวงระแวง อ้า อะไร spy Medic เหรอฮะ Demoman อุ้ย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 มันไม่มีเวลาแอบกินเลยอะช็อกโกแลตอะต้องไปพร้อมหมอจริงเลย อยู่ไหนอยู่ไหนระวัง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  ไปเลยไปเลย โอ้โอ้ มาดี Demoman อุ้ยปืนอะไรวะเฮ้ยจะตายวะจะตายจะตายจะตายกินก่อนกินก่อนกินก่อนขอก่อนขอก่อนงำงำ <laughs> โอเคไปไป spy ปะเนี่ย นี่ไงกูว่าแล้ว มาดิมาดิ มาดิ มาดิเอื้อ เอามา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 มานี่มานี่มานี่ โอ้โหอย่าหมอ3ตัวฮิวกูอะ เอาดิอมตะเลยบอกเลยตอนเนี้ยเฮ้ยอะไรอะ อุ้ยมันไม่ตายวะเฮ้ย อุ้ยไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตายมานี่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  ไอจีเนียมาหมอมาหมอมา อ๋อถ้าเราไอ้นี่ไว้มันจะเลือดไม่เพิ่ม โอ้โหเล่นยากนะปืนเนี้ย ถ้าเรากดคลิกขวาค้างอ่ะแล้วถ้าหมอฮิวอ่ะเลือดจะไม่เพิ่มเว้ยเราต้องปล่อย ไอ้เชี่ยโกโอ้โหเล่นยากทำไมเล่นยากจังวะ ถึงว่าทำไมเลือดไม่เพิ่ม กดค้างไม่ได้ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาดิครับ อุ้ยโคตรถึกอ่ะ มาดิ ให้หมด อุ้ยจะตายอุ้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 ยโอเคเลือดเด้งเลือดเด้ง อะไรหรอฮะ อะไรหรอ อะไรหรอฮะ มาดิเออ โดนสไนเจาะหัวเอ้ยไม่ใช่โดนธนูเจาะหัว <laughs> มาดิมาดิ เม้มก่อนเม้มก่อนเออ เฮ้ยจะชนะแล้วเนี่ย <laughs> โอ้โห โอ้โห เข้าได้ไหมเนี่ย โอ้โหเยอะเต็มเลยเต็มเลย <laughs> หมอมานี่หมอมานี่หมอมานี่ อ้อมดีกว่าไปอ้อมดีกว่าเฮ้ยนี่นี่ ฟันแม่งมาดินี่โดนกู อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง มาแล้ว ไม่มองหลังแล้วมึงอ่ะ อุ้ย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  มาดิมาดิมาดิ โอ้โหป้อมปืนโอ้โห โอเคโอเคเอาใหม่ตั้งตัวใหม่มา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  เออ มันเล่นยากอยู่นะเนี่ย <laughs> ปืนเนี่ย เราต้องกดค้างตลอดอ่ะไม่ใช่กดค้างตลอดดิเราต้องปล่อยเว้ยให้หมอมันฮิวได้อะ เรากดค้างหมอเลือดไม่เด้งเลยอ่ะโอ้เล่นยากมาก มันต้องมีจังหวะหน่อยวะ นี่โดน อุ้ยใครวะใครวะมาดิมาดิมาดิเฮ้ยหมอ medic ตายกับตายกับตาย หมอ โอเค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  ยิวโอ้เต็มแล้วเต็มแล้วโอเค นี่โดน ทำอะไร ไม่ต้องไม่มาดิมาดิมาดิเอามาตาแล้วมาดิมาดิมาดิมาตาแล้วมาดิ กล้าเปล่าอย่างนี้กล้าเปล่าอย่างนี้กล้าเปล่า กล้าเปล่าอย่างเงี้ยกล้าเปล่า เอาหมอตายอ๋อเอาอุ้ยอุ้ย ไม่ใช่เยอะจังวะมันเยอะจังวะ <laughs> medic โอ้ยเดี๋ยวแมน medic อยู่ไหนวะ medic อะ อุ้ยไม่ได้ว่ะไม่มีหมอ เมมโอ้โหปืนแม่งสุดยอด ยิงแล้วมันเด้งอ่ะปืนของเนี้ยนี่มาแล้วมาแล้ว นี่ไงยิงมากเหรอฮะ อุ้ยอุ้ย <chuckles> กรงเล็บวูลีนนี่แน่ มาดิมาดิมาดิ มาดิ เฮ้ยดันไปดัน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 โอเคโอเค มาดิมาดิโอเคดันไปเลยดัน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  หมอหมอหมอ ตายโอเคไปเพื่อนไปไปไป ตายเสร็จกู สุดยอด <laughs> 40 คิวโอ้โห โอเคไปต่อไป ไมโลดีอุ้ยอุ้ย มาดิมาดิมาดิ เมมต้องเมมต้องเมมโอเคมาหมอมาหมอมา เฮ้ยหมอระวังหมอว่างหลัง มาดิมาดิมาดิอุ้ยหมอนี่หมอมานี่มานี่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหมอมานี่ เฮ้ยหมอวางหลังหมอโอเค หมอกูแตก อุ้ยหมอตายเฮ้ย มาดิ มาดิมาดิไพโลโอมันติน โซเจอร์ฮะโจโซเจอร์ เดี๋ยวอุ้ย เอาเปล่าเปล่ารอ อุ้ยป้อมปืนมาปืนโอ้โห มีหมอปะหมออยู่ไหนหมอต้องการหมอด่วนตอนเนี้ย โอ้โหไม่ไหวว่ะ เฮ้ยอะไรลอยได้วะน่ะ นี่ไงได้อยู่โอเค ไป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  โอ้ โอ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ย มาดีมาดีมาดี หมอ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 เออ มาแล้วมาดิ อะไรอุ้ยเอ้า มาดิกูมาแล้ว ไมโลนตินเหรอเฮ้ยหลัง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 มีหลังวะ เฮ้ย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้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  หมอฮิวหมอฮิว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 โอเคสวยครับหมอ โดน มาดิเฮฟวี่ มาดิโอเคตาย หมอมาหมอมา เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไปเรื่อย <laughs> โอ้โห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  อุ้ยอะไรอะเอื้อ สปายมันเก่งมากเลยว่ะ ไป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  มาดิกินไรไม่ให้กินเว้ยเอื้อ
Thank you.
ไอ้เหี้ยอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เบื่อสปายว่ะแม่ง เอ้ยนี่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 โอเค แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ <laughs> โดนยึดขึ้นยึดขึ้นยึดขึ้น มาดิอยู่ไหนอยู่ไหน เอื้อ headshot เลยกู เจอแต่ตึงๆนั่นเลยวันเนี้ย โคตรตึงแต่ละคน มาดิ heavy heavy จังเอื้อ โอ้โหชิมันไม่มีหมอมันไม่เก่งกว่ามีหมอวะ <laughs> กูกากเลยเนี่ยอย่านะอย่านะอย่านะมีป่ะมีป่ะ มาดิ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 นี่ต้องยิงแอบว่ายิงแอบมาดิมาดิตายหมดเลยตายหมดเลย <laughs> อุ้ย ตาย มาดิมาดิโอ้ตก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  กิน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  งำ มองอะไรมองอะไรไม่เคยเห็นคนกินเหรอฮะเฮ้ยมันยืนรอกูเลยอ่ะ ไม่ใช่น่ากลัวว่ะ <laughs> เฮ้ยมีหมอไม่กลัวแน่จริง แล้วปืนมันแรงด้วยนี่ไงโอเค โอเคตายโอเคโอเคสวยสวยสวย หมอหมอมาหมอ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  มาแล้วเออ
We need a
เฮ้ย ก่อนแพ้มาก่อนแพ้ก่อนแพ้มา โอ้ไม่ได้ไม่ได้เออโอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอกน้องเวลเยอะอะ ไม่เกี่ยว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  อ้าว เฮ้ยปืนอะไรเนี่ย เฮ้ยนั่นปืนเดียวกันนี่หว่าใช่ไหม มันก็มีหมอว่ะอุ้ยแล้วไม่มีใครอะถอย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  ไม่มาใช่ปะ อุ้ยอุ้ยมันเอากูนี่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 มาดิมาดิมาดิหมอตายนะหมอตายนะดิไปไหนแล้วหมอมาดิมาดิมาดิ อะไรเมื่อกี้เห็นปะวิ่งหนีกันหมดเลยเว้ย พังไปดิพังไปดิ อุ้ยอุ้ยสกาอุ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยหมอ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  โอเคหมอแอบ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 ไว้แอบไว้เฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำไมมันเอากูคนเดียวเลยวะ <laughs> ไปไหนวิ่งหนีไปไหนเล่า <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคสวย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  เส้นที่ดาวเส้นที่ดาว มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย sniper ไหนวะอุ้ยอุ้ยเอาหมอตายเหรอ มาดิหมอ ไหนวะไหนวะ เออไม่ได้ไม่ได้ เออเจอกรงเล็บฟาดหน้าหน่อย หมอมาเพราะมันกูวิ่งหนีเลย เอาเฮ้ยทำไมฝั่งเราน้อยกว่าล่ะเฮ้ย เมื่อกี้ยังได้เปรียบอยู่เลย เอ้ยมาแล้วออกมาแล้ว เม้มต้องเม้มนี่โดน ตายตายโอเคเออ sniper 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 กลัว sniper ว่ะแม่ง ไม่มีหมอก็ไม่เก่งหรอกมึงอ่ะ <laughs> โอ้ยยิงไม่ได้วะไม่เอาอ่ะไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวเลือดหมดยิงเยอะเลือดหมด ยิ่งยิงยิ่งตายปืนเนี้ย <laughs> จ๊ะเอ๋มาเปล่า เฮ้ยหมออยู่ไหนอ่ะ นี่โดนกูตายแน่เลยกิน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 งำเอื้อ <laughs> โอเคกว่าจะเจอกัน <laughs> มาแล้ว วีหมอกูบอกเลยกูอมตะเว้ย ตายไปดิ ทำไมยิงไม่เข้าวะ มันสไปฝั่งเราเหรอเมื่อกี้ เออ ตายไปดิตายไปดิ โอเคสวย ไม่ได้อะไรอ่ะมันทำไมมีสีเขียววะ มาดิ มา มาดิมาดิมาดิ วิ่งเอาเอาเอา เอาหมออ่ะเอาหมอตายเหรอ สวยแล้วไม่มีหมอกูถอย <laughs> อย่าเข้ามา <laughs> นี่ได้อยู่คนเนี้ย เฮ้ยหมอ medic งำงำ spy ปะเนี่ยกูว่าแล้วเยอะ มันกดยกเลิกไม่ได้เหรอเวลากินอ่ะ ยกเลิกได้ปะ โอ้ เฮ้ยเราชนะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย <laughs> ความชนะครั้งนี้พี่ขอไว้แล้วกันนะมาดิมีหมอมีหมอไม่มีหมอเหรอน้องรอบเนี้ย อุ้ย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 หมอหมอหมอมานี่หมอ <laughs> spy อืมอืมนี่โดนกูขวดหลัง <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะนี่มันคือใครวะมิวเขียวเนี่ยคืออะไรอ่ะ นี่ไงไมโลโอนติน มาดิ มาดิเฮ้ย spy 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 ไม่ใช่ดิสเกลอันแน่ อืมอ้าวมาดีมาดี หนีไปไหนเรา <laughs> อ๋อนี่นี่นี่เอาหนีหนีดูหนีดูหนีดิ ดูมันหนีดิดูมันหนีดิ <laughs> อะไรอ่ะ spy มาดิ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  อุ้ย เอ้ย รู้สึกตัวเองแบบยิ่งใหญ่อ่ะ Medic อยู่ไหนอ่ะ โอ้ยไม่โอ้ไม่เอาจะตายโอเคมาดิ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  <laughs> อร่อย อืม เฮ้ยใครอ่ะ เจอกันหน่อยเปล่า ไม่โดน โอเคมา ไปไปไปยึดจุดยึดจุด เอาฮิปไพโลกู โดนอะไรอ่ะ เฮ้ยหลัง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 โอเค เอา นี่โดน ป้อมปืนเหรอมาดิสเกลมาดิ เอาหมอตาย เดี๋ยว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  มาดิเออ <laughs> นี่โดนโดนหมดตี้ โอเค หมอไหนอะหมอมาฮิวดิหมอ โว้ โว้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 มีหมอว่ะ โดนกู สร้างทำไม ไม่ต้องสร้าง เฮ้ย ขอยาหน่อย โอเค สวยยามาแล้ว มาดิ ย่อย่อย่อยิง ย่อยิง ย่อยิง <chuckles> เฮ้ยไหนอีกแล้วไหนอีกแล้ว เอาไม่ได้ว่ะเลือดกูไม่เต็มอ่ะ นี่โดน เฮ้ย อะไร กูเห็นเว้ย <chuckles> มาดิ โอ้โห ไม่ตายวะ ถึกมาก มาดิ ไมโลมันติน นี่โดน ป้อมปืนเหรอ โอ้ ป้อมปืน กินกันกินกัน ใจเย็นเอ้ย หมอ เอา หมอ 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 เอา หมอ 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 เฮ้ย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  อะไร สร้างทำไม ไม่ต้องสร้างเว้ย มาทำไม <chuckles> มาอยู่ไหนวะจุดหนึ่งอะ ไม่เคยเล่นด่านนี้ว่ะ เฮ้ย โอ้โห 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 อะไรเนี่ย เต็มเลยเนี่ย โอ้ย อ้อม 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 ใจเอ๋ เอื้อ ไม่ไหว <laughs> แอะ เฮ้ย นี่ไงโดนไปดิ ทำไร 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 อุ้ย หลังมา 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 อุ้ย นี่ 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 โอเค เฮ้ย sniper sniper กระโดด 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 ยิง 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 นี่ไงโดน เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาหมอตายหมดเลย ตายไปดิ ไหนวะ ไหนวะ ไพโลเมื่อกี้ ไพโลเมื่อกี้ นี่ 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 โอเค ตายไปดิ ตาย สเกลมานี่ สเกลมานี่ ไปไหนแล้ว <chuckles> สุดยอดชนะ นี่ เบ่งกล้ามโชว์เป็นไง ผมขอตัวลาก่อนนะครับทุกคนก็เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดซับด้วยนะครับ อยากเล่นตัวอะไรอยากเล่นปืนอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ โอเคไปแล้วสวัสดีครับ